สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงมื้อนี้ วิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะเบิ่งดูนี่ ปาทิโท เอ่อ หลายคนก็เห็นแล้วก็บอกว่า โอ้ยวิถีไทย อันนี้คือต้น โกสนใช่ไหมผมว่า <laughs> เออ ถูกต้องครับท่านผู้ชม นี่แหละคือโกศลอืมหรือเรียกอีกแบบคล้องคล้องคือว่าไกลๆก็คือว่าต้นกุศลนะ อ่าปลูกไว้ในบ้าน อ่ากะสิเป็นกุศล ผลบุญนะตามชื่อของต้นไม้นะ กุศลหรือโกศลนี่แหละเป็นคำคล้องจองนะคล้ายๆกัน ปลูกไว้ในเฮือนในซานนะ พวกวิญญงสิ่งชั่วร้ายต่างๆกะสิบ่เข้ามากล้ำกลายนะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ปลูกไว้จากกระถางน้อยๆตัวนี้เนี่ยวิถีไทยได้มาหึงแล้วนะ เป็นลักษณะโกศลอยากออกสีอยากด่างๆเหลืองๆเยอะเลย คืออยากอ่อนละทวยมันถึกแดดเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันถึกแดดนะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสีด่างๆนี่มันสีงามครับมันสีงามได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออเออเห็นบ่นี่เห็นบ่ สวยครับสวยสวยสวย เอ่อสลับกัน สีเหลืองเป็นสีแห่งความชื่นชมยินดีเนาะเออ เป็นสีแห่งธรรมะเป็นสีแห่งความอ่อนช้อยอ่อนหวานอืม เห็นบ่นี่ มันบ่แม่นมันเกิดโรคระบาดได้โทษโทษโทษผีเสื้อตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ ผีเสื้อจิ๋วตัวนี้ นี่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  นี่นี่บินมาบินมาบินไปอยู่แถวแถวสวนไม้มงคลของวิถีไทยนี่แหละเออบางทีมันก็สีแวบเข้ามาในกล้องนะ <laughs> แล้วตัดกับสีเขียวนี่นี่สีเขียวธรรมชาติ เขาเรียกว่าเป็นต้น โกสนด่างนะด่างเหลืองดอนหรือว่า เป็นสีทองนะถ้าหากว่าเขาก็สิแปลไปอีกตัวนึงก็คือว่า ต้นโกศลสีทองด่างนะด่างสีทอง ก็คือว่ามันเป็นสีเขียวแน่สีเหลืองแน่นะเหลืองทองนี่แหละ ป้าที่ทุกท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเลย เออ หลายครั้งหลายหนหลายครั้งหลายคราวิถีไทยกับมาเบิ่งนะเออต้นนี้นี่เขาขุด บางขุดไปย้ายไปหลายที่แหละหลายที่หลายหนหลายแห่งนะรอดตายมากันหลายครั้งหลายครานะโกศลต้นนี้นะเออ อ่าแต่ว่าเมื่อนี้เอามาอยู่นานนานแล้วเอามาอยู่ตรงนี้นะก็เลยว่าโอ้โห เปล่งประกายสีสันแห่งสีเหลืองทองท่านผู้ชม และในกรณีเห็นบอกอยากคล้ายๆกับ มันยังเกาะอาวุธนะ ตรี คทาจักสังนะเออเออที่เป็นเป็นเป็นเง้าเป็นเง้าจับนะเนาะท่านผู้ชมเนาะปา ที่โท ซึ่งไม่มีใบไม้ใดๆนะที่มีลักษณะแบบนี้นะแบบนี้นี่นี่นี่เป็นแหลมๆออกนะแล้วก็เป็นคล้ายๆอันตัวจับ เป็นตัวจับอย่าคือเดียวกับมันอย่างก็ อ่า ตรีคทาจักสังนะไอ้ที่อันเป็นจับนะอันที่เป็นจับเป็นอาวุธเป็นอาวุธไป วิถีไทยกับบ่มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพวกนี้ดอกแต่ว่า ธรรมชาตินี่สร้างสรรค์ให้เขามาเป็นแบบนี้เนาะต้นใหญ่พอสมควรเลยได้ท่านผู้ชมเว้ยเออปา โท บางทีก็มี ผีเสื้อบินเข้ามาเนาะเดี๋ยวเมื่อใดที่ มันใหญ่เจริญเติบโตแล้ววิถีไทยสิแยกออกนะเขาบอกว่าวิธีที่แยกออกนี่ก็ง่ายๆคือตัดเอาช่วงใต้ข้อนะใต้ข้อนี่นี่นี่ เอาไปปักชำได้เลยนะปักชำได้เลย เขาบอกว่ามันติดง่ายท่านผู้ชมปักชำง่ายๆขยายพันธุ์นะ เอาไปใส่ในถุงดำแล้วก็เอาไปขายท่านผู้ชม คนที่กับเจ้าจัดสวนนี่อ่าจะต้องมีต้นนี้อยู่ เป็นสวนสปาสวนอยู่ในหน้าโรงแรมเนาะอยู่เป็นแบบทางเดินนี่ริมทางเดินก่อนที่สิขึ้นไปในโรงแรมนี่อ่าเข้าไป อ่าเช็คเอาเช็คอย่างเข้าโรงแรมต้องมีต้นนี้อยู่นะเพราะว่าอะไร เพราะเขามีความคิดความรู้สึกว่าต้นโกศลนี่ เป็นต้นไม้มงคล เรียกแขกเรียกคน เออและก็คนที่มาอาศัยอยู่มาพักมาอยู่หรือคนที่อยู่ในบ้านก็สิได้รับกุศลผลบุญ จาก ต้นไม้มงคลต้นนี้เพราะว่า เขามีชื่อว่าต้นโกศลหรือต้นกุศลอืม อันนี้โบราณเพิ่นว่าต้นไม้บอกชื่อแห่งความมงคลเนาะ ถ้าหากว่าต้นไม้ที่มันบอกชื่อที่ไม่เป็นมงคลอย่าเอามาปลูก <laughs> มันมีหลายต้นที่ไม่เป็นมงคล แต่วิธีไทยก็เข้าไปเบิ่งอยู่นะ เขาบอกว่าต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้านโอ้มีหลายอย่างหลายอย่างนะหลายอย่าง เดี๋ยวไทเฮาก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็แล้วกันมียูทูบเบอร์หลายท่าน นะ ก็เอามาพิมพ์เอามารีวิวนะบอกว่าต้นไม้ที่ควรปลูกในบ้านมีอยู่ห้าชนิดหกชนิดก็แล้วแต่ โกศลอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะปลูกไว้เป็นมงคลปลูกไว้ ได้โชคได้ลาภมีเสน่ห์เสริมลาภเสริมบารมีคนเห็นใครรักใครหลงใคร เห็นใครชอบ เบิกบานนะ ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่น สีเหลืองนี่เป็นสีแห่งธรรมะ สีแห่งความอ่อนโยน เบิ่งยามใดก็มันรู้สึกจิตใจเฮานี่รู้สึกชุ่มชื่นขึ้นมาเนาะ สีเหลืองทองนี่ เออป้าทิโท มันบ่จัดจ้าน อืม เป็นความเป็นสีแห่งความละมุนละม่อมนะ เฮ็ดงานเหนื่อยมาจากการงานแล้วมาเบิ่งต้นไม้งามๆแบบนี้ สีเหลืองๆทองๆแบบนี้ นะ ด่างๆป้าทิโทท่านผู้ชมเอ้ย และกับคนที่เลี้ยงต้นไม้มงคลนี่เขาสิฮู้ว่าเวลาที่เขาผลิดอกออกใบนี่เห็นบอก จากนี้ก็ยอดขึ้นมา มันรู้สึกภูมิใจที่เฮาปลูกไว้แล้วก็เขาเพิ่ม สมาชิกใหม่ นะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งวิธีไทยกับสีเบิ่งวิธีการตอนหรือว่าการปักชำกิ่งโกสนนี่ เพื่อเอาไปจำหน่ายนะก็สิเป็นไม้เศรษฐกิจได้บ่นี่ <laughs> นอกจากเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ และก็เป็นไม้เศรษฐกิจบัดนี้ปาทิโทคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ยอ่าสามประการ โอ้คุณประโยชน์หลาย แล้วถ้าหากว่าเป็นต้นใหญ่ๆนะ เป็นต้นใหญ่ๆนี่ แล้วก็มีม้าหินนั่งรอบๆนะต้นใหญ่ๆ เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจให้ร่มให้อ่าร่มเงานะ อยู่ดีมีแหงตอน กลางวันก็คลายออกซิเจนออกมานะป้าโท คุณประโยชน์หลาย เอ้า สำหรับท่านผู้ชมมื้อนี้ที่ติดตามวิถีไทย ขอให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง อ่านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ให้รู้สึก ส่งนะส่งความสุข ส่งสิ่งดีๆที่เป็นมงคลให้กับท่านผู้ชมที่มาดู ต้นไม้ของบ้านวิถีไทยนะ อ่าไปสมัครงานที่ไหนก็ขอให้ได้ งาน ไปสอบกพสอบอบตสอบเทศบาลสอบท้องถิ่นก็ให้ได้ลำดับต้นๆ <laughs> อืม ผู้จัดการเอาคนนี้แหละ เออคือหน้าตามีเสน่ห์แท้ยิ้มแย้มแจ่มใสเออเจ้าเฮ็ดบุญมาวะนี่อืมไปเบิ่งต้นไม้ของบ้านคุณตาวิถีไทยนี่เบิ่งต้นโกศลได้กุศลมาแม่นบอกอ่าให้ต้นไม้ต้นนี้ส่ง สิ่งดีๆไปให้ท่านผู้ชมทุกคนเนาะเบิ่งอันเป็นมงคลตอนเที่ยงๆวันนี้ เอาสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ป้องกันตัวเองสวมแมสนะ เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจล กินร้อนช้อนกลางล้างมือยังคงใช้ได้นะ อ่าหรือว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอันนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ บอกไปในที่มีชุมนุมชนคนจำนวนมากหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงนะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง <laughs> เออ มีหลายคนบอกว่า อ่าคนที่ อ่าป้องกันได้ดีที่สุดก็คือคนที่ ไม่ประมาท นะไม่ประมาท ให้คิดซะว่าคนที่อยู่รอบข้างเพื่อนๆเรานะที่ทำงงทำงานนะ เป็นคนที่ติดหรือเราติด เราต้องสวมแมสเลยนะเวลาพูดคุยกันนี่อย่าเผลอเปิดแมสออกเด็ดขาดนะให้ระวัดระวังช่วงนี้ระยะที่สาม ก็อันตรายที่สุดเอาขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม